วันนี้ผมขอนำท่านมาขุดหน่อไผ่หวานนะครับ ไผ่ตระกูลสายหวาน นี่คือหวานยักษ์หอมใบเตยอยู่ด้านหลังนะครับ นี่คือกอหวานยักษ์หอมใบเตยนะครับกำลังแทงหน่อหลายหน่อ มีทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่นะฮะ กำลังแทงหน่อก็เยอะประมาณ10กว่าหน่อนะครับ กอมันจะใหญ่ นะความสูงประมาณ7ถึง10 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราไม่สางกอไม่ตัด ลำออกมันก็จะกอใหญ่นะครับ นี่คือหวานยักษ์หอมใบเตย ถ้าเราตัด ขุดออกบ้าง มันจะทำให้มีลำใหญ่นะครับลำก็จะใหญ่ หน่อก็จะใหญ่ เป็นไผ่ที่สามารถทานดิบได้นะครับ กำลังขึ้นลำ หน่อนี้กำลังขึ้นลำนะครับ นี่ก็กำลังแทงหน่อนะครับ อันนี้ก็กำลัง แทงหน่อนะครับ วันนี้จะขุดหน่อนี้ไปทานนะครับ หน่อใหญ่มากเลย ขอขุดหน่อนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็ใหญ่ โอ้หักเลย หวานยักษ์หอมใบเตยนะครับมีหลายท่านที่สนใจอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกนะครับผมกำลังทำการเพาะชำ มันอาจจะโตช้านะครับ ใช้เวลากว่าจะเพาะชำเสร็จก็ประมาณ เมษาพฤษภาสามารถเอาไปปลูกได้นะครับหลังจากเอาไปปลูกก็ใช้เวลาประมาณ3 ปี 3 ถึง 4 ปีนะครับถึงจะโตสามารถเอาหน่อได้นะครับ3 ปี 4 ปีนะ แต่ว่าถ้าได้เกิดแทงหน่อแล้วหน่อจะเยอะนะครับแล้วก็หน่อใหญ่ด้วยนะเป็นหน่อใหญ่ สามารถทานดิบได้นะครับท่านที่สนใจ พันธุ์หวานยักษ์หอมใบเตยนะครับท่านสามารถสั่งจองได้นะครับโดย ทักแชทมาจองได้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ เราจะเพาะชำเผื่อท่านที่สั่งจองทางเฟซทาง TikTok นะฮะ ก็ ทักแชทมาสั่งจองล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้ผมขุดอันนี้ขนาด ไซส์กลางนะครับ ยังไม่โตเต็มที่ ขุดไปต้มกินนะครับ มีสองหน่อ ก็หน่อใหญ่นะครับ สามารถทานดิบได้ ขุดใหม่ๆหวานกรอบ นะครับ เอาไปต้มเนี่ยอร่อยมากเลย